ค่ะ
หนูนอบน้อมกับบารมีท่านมาสเตอร์กับแม่ครูเชอร์เจ้าค่ะอุดรค่ะ
เจอกัน
วันนี้ก็ที่ฟังท่านมาสเตอร์สอนวันนี้นะเจ้าค่ะ ก็รู้ว่า ตัวเรา รูปนามขันธ์ห้าเรามาจากความว่างเรามาจากปฐมธาตุที่ความว่าง ทีนี้ว่ารูปนามขันธ์ห้าของเราเนี่ยเราก็อยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ซึ่งมันก็เกิดดับเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเวทนาสัญญาสังขาร ดังนั้น คือความรู้สึกของอุดรวันนี้นะคะท่านว่าการที่เราจะพ้นทุกข์เราจะไม่ทุกข์ เรารู้รูปนามขันธ์ห้าเขาทำงานยังไงแล้วใช่ไหมดังนั้นเราก็ตัดตรงที่ผัสสะ ตัดตรงที่ผัสสะแล้วถ้าเราบางคือถ้าเราตัดไม่ได้นะถ้าเรา ยังมีอกุศลอยู่เราก็สติMSR ว่าง ในการเก็บกุศล ไม่ว่าทำอะไรเพราะเราก็มีความว่างอยู่แล้วไม่ว่าเราจะทำอะไรนะเจ้าค่ะเราก็สติ MSR ว่าง ทำงานเหมือนกันโน้มเก็บกุศล ก็ ถ้ามันไม่ว่างเราก็สติ MSR ว่างอีกคือตัวนี้อุดรก็จะทำอย่างนี้มาตลอดค่ะท่าน สติเป็น MSR ว่างที่ท่านสอนอ่ะตัวนี้ มันจะเป็นการสร้างกุศลแล้วมันก็จะดันอกุศลออกค่ะ เมื่อเราเก็บกุศลบ่อยๆรู้สติ ตลอดเวลานะคะท่าน มันก็ มันเหมือนเรา ทันความ เหมือนเรา มันสโลว์นะคะท่านมันก็เลย คือมันเหมือนเราว่างมันว่างเลยนะคะท่านทีนี้มันก็ ก็คือสติเอ็มดาว่างนะคะท่านค่ะค่ะ
ทีนี้เวลามันว่างเห็นไหมมันก็กลับไปที่เดิมถูกป่ะ มันจะทำให้เราเนี่ยวิ่งวืบกลับไปที่เดิมที่ปฐมธาตุเลยเพราะปฐมธาตุมันว่างไงนะ
ใช่ค่ะใช่
นี่ พอเราว่างแล้วเราก็จะเห็นทุกอย่าง แต่นี่วิธีการของสติ MSR ว่างนะ มันจะหมุนเป็นเกลียวๆสติ MSR ว่างทำงานน้อมกุศลสติ MSR ว่างทำงานน้อมกุศลสติ มันจะเป็นเกลียวไปเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยแล้วจะว่างขึ้นว่างขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม เหมือนใครรู้จัก Plan Do Check Action มั้งอะ PDCA เนี่ย ใน เวลาที่เราอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมอะไรต่างๆเนี่ย หรือว่าการทำงานในระบบที่เป็นระบบเนี่ยใช่ไหม เขาจะมีการ plan ก่อน พอ plan ออกมาเสร็จแล้วก็ทำ พอทำเสร็จแล้วก็เช็ค ว่ามันเป็นยังไงถ้าเช็คแล้วโอเคมันดีก็ action ก็คือทำก็ตามนั้นไปเลยก็ plan ดูเช็ค action plan ดูเช็ค action ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยถ้ามันยังไม่ได้ผลก็ plan ใหม่ ก็ทำใหม่เช็คใหม่แล้วก็ทำใหม่ ไม่ได้ผลก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะหมุนวนไปอย่างนี้จนกระทั่งมันสำเร็จใช่ไหม ในหลักการนี้ ก็คือ สติ MSR ว่างทำงาน เนี่ย น้อมกุศลเสร็จแล้วถ้ามันยังไม่ว่างมาก ไม่เพียงพอเราก็หมุนไปเรื่อยๆกุศลยังไม่พอก็หมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้แหละนะ ตรงเนี้ยมันจะเกิดที่ เป็นวัฏฏะ ตัวใหม่แต่เป็นวัฏฏะในเชิงที่กลับเข้าสู่สภาวะของความว่าง เป็นวัฏฏะที่ทำให้เราสำเร็จในทางโลกทางธรรม แต่ไม่ใช่วัฏฏะสงสารที่ทำให้เราทุกข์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 ระทมขมขื่นเหลือเกินอย่างเงี้ยหมุนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะ แล้วหมุนจะเห็นแต่ความทุกข์นะ เนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหม งั้นคุณอุดรตอนนี้กำลังหมุนขึ้นหมุนขึ้นหมุนขึ้นใช่ไหมมันก็จะเข้าไปสู่สภาวะว่างขึ้นว่างขึ้นว่างขึ้นแล้วก็ การ MSR อะไรต่างๆก็จะง่ายขึ้น ความสำเร็จก็จะเพิ่มมากขึ้น ความว่างมากขึ้นทางธรรมแล้วก็ว่างด้วยใช่ไหมเห็น
มันเหมือนอัตโนมัตินะคะท่าน
โลกุตระชัดขึ้น
เวลาอุดรจะทำอะไรอ่ะ มันเหมือนให้รู้สติอะค่ะเหมือนสติไม่ดาว่างมัน คือมันจะขึ้นโดยอัตโนมัติเลยค่ะมันก็เลยทำให้ สติไม่ดาว่างอยู่เวลาจะทำอะไรเหมือนจะ ใส่เสื้อผ้าติดกระดุมนะมันก็จะสติไม่ได้ว่างมันก็จะรู้ว่าให้เราติดกระดุมเสื้ออะไรอะค่ะเวลาจะทำอะไรมันเหมือนมันขึ้นอัตโนมัติให้อุดรรู้สตินะคะท่าน แล้วก็มีเมื่อวานนะคะคือว่าเอ๊ะทำไมมันไม่รู้สึกอะไรก็คือจะพูดเรื่องสามีเนาะว่าเอ๊ะตีสองตีสามได้ยังไม่กลับพอตื่นขึ้นมามันไม่ได้ว่าจะโทรถามเขาเพราะว่าเขาไปทำอะไรอะไรอย่างนี้ค่ะท่าน จะโทรถามแค่ว่า ยังไม่กลับหรือพออุดรโทรถามเสร็จนะ แล้วอุดรก็เอาโอ้กำลังจะกลับแล้วอุดรก็วางโทรศัพท์แล้วอุดรก็นอนเลย คือมันไม่มีการคิดว่าจะปรุงแต่งเขาว่าความรู้สึกว่าเอ๊ะทำยังไม่มาหรืออะไรอย่างนี้ค่ะท่านว่าเอ๊ะทำไมมันเราไม่รู้สึกเพราะเราวางโทรศัพท์เสร็จเราก็นอนเลยทำไมมันไม่มีการสังขาร มันไม่มีอะไรเลยค่ะท่าน
นั่นแหละดีมากมันเป็นอัตโนมัตินะ ถ้าเป็นสติทางธรรมก็เรียกสติสัมโพชฌงค์เป็นสติที่จะพ้นแต่ว่าตรงนี้นะมัน ดีงามนะการที่เราได้ มันทุกข์น้อยอะนะตอนนี้มันไม่มีทุกข์อะทุกข์มันจะน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆเนี่ยสุดท้าย เราการพ้นทุกข์ก็พ้นแบบนี้แหละพ้นก็คือมันไม่ได้ทุกข์ใช่ไหม แต่คุณอุดรตรงเนี้ย การ MSR ของคุณอุดรเนี่ยมันเป็นวิธีการที่ถูกต้องแล้วก็สามารถที่จะ ไปเป็นเหมือนอะไรอ่ะ เหมือนเวลาที่เราจะไปไลฟ์ไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็น่าจะไลฟ์ได้นะเกี่ยวกับการโปรแกรมในระบบมันโปรแกรมยังไงโปรแกรมแล้วทำใจวางใจยังไง ต่างๆตรงเนี้ยเนาะ อันนี้อาจจะดีงามมากๆเลยนะ เพราะมันเป็นอัตโนมัติไปแล้วอ่ะ อ้าวดีงามดีงามดีมากๆนะ
น้อมกราบบารมีขอบพระคุณท่านมาสเตอร์ แม่ครูเชอเจ้าค่ะที่วันนี้ก็ มันสว่างเลยค่ะท่านโอ้ทั้งหมดทั้งมวลในขันธ์ห้าเรา รูปนามขันธ์ห้ามันก็อยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์มันเกิดดับเกิดดับ ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ค่ะท่านดังนั้นเราก็ต้องไปตัดมันตรงผัสสะนะคะถ้ามันตัดยังไม่ได้แล้วก็ เน้นในเรื่องสติ MSR ว่างเพิ่มขึ้นมาค่ะท่าน ไม่ ให้จิตมันไปการปรุงแต่งนะคะท่านก็น้อมน้อมน้อมกราบบารมีท่านมาสเตอร์แม่ครูเชอเจ้าค่ะวันนี้ก็ สว่างขึ้นค่ะท่าน MSR MSR ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
คือตัดตรงผัสสะเนาะมันก็ อันนี้พูดทุกคนนะ ผัสสะเกิดเวทนามันจะเกิดตามมาความรู้สึกใช่ไหมกระทบปั๊บเนี่ยพอตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงปั๊บเนี่ยมันก็จะความรู้สึกจะเกิดขึ้น ไอ้ตัดตรงผัสสะเนี่ย มันจะไม่มีการเอาเวทนาไปปรุงต่อเพราะเวทนามันไม่เกิดพอตัดตรงผัสสะเนาะ ตรงนี้มันเป็นการตัดสายปฏิจจ์ด้วย มันจะขาดได้ แต่ ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ย คน ที่ใหม่ๆมันก็จะยาก ไอ้ตรงนี้ที่มาสเตอร์ ถึงได้ไปสอนเรื่องของ ตัวรู้ตัวธาตุรู้ ผู้รู้ ผู้ถูกรู้ สมมติว่า